สวัสดีค่ะฟ้าใหม่ Channel ค่ะ วันนี้นะคะใหม่จะมาปลูกต้นเงินไหลมาด่างชมพูค่ะ ซึ่งต้นเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ถ้าใครมีไว้ในบ้านนะคะ จะทำให้เงินทองค่ะ ไหลมาเทมานะคะ เรียกทรัพย์สินเข้าบ้านค่ะ วันนี้ใหม่ก็เลยจะมาแยกเขานะคะ ให้ได้อีกหนึ่งกระถางค่ะ นี่ค่ะดูรากของเขานะคะนี่รากของเขาก็จะยาวติดกับกระถางแบบนี้เลยค่ะ โดยขั้นตอนแรกค่ะ ก็จะตัดนะคะ ตรงบริเวณที่เขามีลำต้นแยกออกมาแบบนี้ค่ะ ใช้มีดนะคะ จะตัดบริเวณลำต้นแบบนี้ค่ะ ตัดแบบเฉียงค่ะจากนั้นก็ทาปูนแดงนะคะ ปูนแดงเขียวหมากค่ะ บริเวณที่เราตัดลำต้นของเขาค่ะ และป้ายไปบริเวณตรงต้นที่เราตัดด้วยค่ะ ต้นแม่ที่เราตัดนะคะ ใหม่ก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาด้วยค่ะ เพราะว่ารากเขายาวเต็มที่แล้วเขาจะอ่าเขาจะอาจจะไม่ได้รับสารอาหารได้เต็มที่นะคะ เราต้องเปลี่ยนกระถางให้ได้ขนาดใหญ่กว่าเดิมค่ะ วัสดุที่ใหม่จะใช้ในการปลูกนะคะ ก็เป็นกาบมะพร้าวสับค่ะ กาบมะพร้าวสับละเอียดแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในกระถางเลยค่ะจากนั้นนะคะก็ม้วนรากของเขาลงไปเลยค่ะใส่กาบมะพร้าวให้เต็มเลยนะคะ ในต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะใช้กระถางค่ะ กระถางเดิมนะคะ ที่เป็นต้นแม่ของเขาค่ะ กาบมะพร้าวเช่นกันนะคะ เป็นวัสดุปลูกค่ะจะใช้วิธีร่อรากเช่นเคยนะคะ โดยจะนำค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใส่ลงไปในน้ำนะคะ ที่เราจะใช้ล่อรากค่ะหนึ่งฝาค่ะ ก็นำกระถางค่ะ เงินไหลมานะคะ ใส่ลงไปในแก้วพลาสติกนะคะ ที่เราเตรียมไว้ที่จะร่อรากให้เขานะคะ หากท่านผู้ชมนะคะมีตู้อบค่ะ ก็นำไว้ในตู้อบก็ได้นะคะ เพราะว่ารากของเขาจะติดเร็วค่ะ นี่ก็ครบสองสัปดาห์แล้วค่ะ เรามาลุ้นรากของเขากันนะคะ ว่ารากเขาเกิดหรือยังค่ะ นี่เขาขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ มีรากตรงบริเวณนี้แล้วนะคะ นี่ค่ะรากของเขาโผล่ขึ้นมาให้เห็นแล้วค่ะ ส่วนมาดูตรงก้นกระถางบ้างนะคะ นี่ค่ะ มีรากเต็มเลยค่ะ นี่ ส่วนน้ำในแก้วนะคะที่ไม่สะอาดนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนน้ำในแก้วให้น้องได้เลยค่ะ แล้วค่อยนำกระถางนะคะ มาวางไว้ในที่เดิมค่ะหากเพื่อนๆนะคะที่เลี้ยงเงินไหลมาด่างชมพูนะคะ ไม่เกิดรากสักทีไม่โตสักทีนะคะ ก็สามารถนำวิธีนี้ค่ะ ไปปรับใช้ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันค่ะก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ